สรุปผลการดำเนินงานแผนงาน โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าฉาง ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร หนึ่ง โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มจำนวนสองระยะ ได้ดำเนินการวิเคราะห์ศักยภาพ และจัดทำแผนพัฒนาของกลุ่ม เพื่อพัฒนากลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรสู่สมาร์ทกรุ๊ป ยุวเกษตรกร มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกร ในโรงเรียนบ้านคชาธาน เพื่อถ่ายทอดความรู้กระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร ความรู้ด้านการเกษตร และเคหกิจเกษตร สอง โครงการอาสาสมัครเกษตร มีการจัดทำเวทีขยายผลถ่ายทอดความรู้อาสาสมัครเกษตร จำนวน สิบแปด ราย เพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครเกษตร รวมทั้งแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Farmbook เพื่อจะได้นำไปถ่ายทอดสู่เกษตรกรในพื้นที่ต่อไป สาม โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ได้มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน สอง ครั้ง ให้แก่เกษตรกรจำนวน ยี่สิบ ราย เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer สี่ โครงการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในการผลิตสินค้าชุมชน ได้ดำเนินการจัดเวทีประเมินศักยภาพ และจัดทำแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชนจำนวน สอง ครั้ง แก่สมาชิกจำนวน ยี่สิบ ราย เพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และจัดทำแผนพัฒนา เพื่อให้วิสาหกิจชุมชนทราบถึงปัญหาของตนเอง และสามารถจัดทำแผนพัฒนาประกอบกิจการ ให้สามารถดำเนินงานตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดำเนินการจัดประชุมอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนสนับสนุนและส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่อำเภอท่าฉาง ห้า โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ มีการจัดเวทีวิเคราะห์จัดทำแผนรายแปลง เพื่อจัดเก็บข้อมูลสมาชิก และวิเคราะห์ปัญหาความต้องการทั้งห้าด้านร่วมกัน และดำเนินการถ่ายทอดความรู้ โดยเน้นการบริหารการจัดการกลุ่ม การบริหารทรัพยากรร่วมกัน การเชื่อมโยงตลาด รวมทั้งมาตรฐานสินค้าเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อพัฒนาคุณภาพ การตลาด และการบริหารการจัดการกลุ่มที่ดี พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำปุ๋ยหมัก เพื่อลดต้นทุนการผลิต หก โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปาล์มน้ำมัน มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมัน ให้แก่สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลคลองไทร เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสวนปาล์มน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด โครงการพัฒนาและส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตร ได้ดำเนินการจัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปเพื่อประเมินข้อมูลการออกดอกและผลผลิตในระดับอำเภอ เพื่อเป็นข้อมูลเทียบเคียง ประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ และจัดทำแผนการกระจายผลผลิตไม้ผลออกจากแหล่งผลิต แปด โครงการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอท่าฉาง ได้ลงพื้นที่ให้บริการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรที่มาขอรับบริการในพื้นที่ให้มีความครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน โดยสรุปผลการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้ว คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหก เก้า โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ได้ดำเนินการจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสพกและแปลงใหญ่ กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร ได้ดำเนินการจัดอบรมประธานศูนย์เครือข่ายจำนวนสองครั้ง เพื่อถ่ายทอดความรู้ในประเด็นการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย การใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการเกษตรในพื้นที่ และมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เกษตรกรผู้นำจำนวน สามสิบ ราย เพื่อถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการจัดการสวนปาล์มน้ำมัน การฟื้นฟูสวนปาล์มน้ำมันหลังน้ำท่วม การจัดการดินและปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การเก็บตัวอย่างดิน รวมทั้งความรู้ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ และโรคอุบัติใหม่ในปัจจุบัน เพื่อเสริมสร้างความรู้เทคโนโลยีการเกษตร ให้เกษตรกรสามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้ต่อไป กิจกรรมพัฒนาศูนย์เครือข่าย ได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการศัตรูพืชให้แก่สมาชิกในกลุ่ม เพื่อให้เกษตรกรสามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน ศูนย์การจัดการดินปุ๋ยชุมชน ได้มีการจัดเวทีถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการดินและปุ๋ย มีการฝึกปฏิบัติด้านการวิเคราะห์ดิน เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานของศูนย์ และสามารถถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรในพื้นที่ได้ต่อไป งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการจัดงาน ณ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่สอง ตำบลปากฉลุย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมออกบูธและจัดนิทรรศการ เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรที่สนใจ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในพื้นที่อำเภอท่าฉาง สิบ โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ครั้งที่สองทับสองห้าหกสี่ ได้ดำเนินการ ณ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าแซะ ซึ่งการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เป็นโครงการที่ร่วมบูรณาการของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่น ๆ ทุกสาขา ทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง เพื่อให้บริการด้านการเกษตร และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกร